สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับก็ผ่านปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาครึ่งปีแล้วนะครับ ซึ่งช่วงต้นปีเนี่ยผมก็ได้มีการทำคลิปนะครับว่าในปีนี้เนี่ยผมเล็งนาฬิกาเรือนไหนอะไรยังไงไว้บ้างนะครับ ซึ่งพอผ่านมาครึ่งปีเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไปได้เรือนไหนมานะครับ แล้วก็มีเรือนพิเศษพิเศษเนี่ยระหว่างทางเนี่ยไปโดนเรือนไหนมาอีกนะครับ ผมเนี่ยในฐานะที่เพื่อนๆชอบมาแซวว่าผมชอบไปป้ายยาคนอื่นนะครับ ผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยป้ายตัวเองเนี่ยป้ายยาอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไล่มาดูตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะเน้นแค่เรือนที่แบบราคามันเกินแสนนะครับ เพราะเรือนที่ราคาต่ำกว่าแสนเนี่ยจริงๆมีอีกเยอะมากๆนะครับ ก็ใครที่อยากจะดูนะว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ยังไงไปกดติดตามใน ไอ จี ผมได้นะครับ เพราะว่าเวลามันมีเรือนใหม่เข้ามาเนี่ย ผมก็พยายามจะเอารูปเนี่ยไปโพสต์ลง ไอ จี แล้วก็อัพลง Story เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามารีวิวลงในช่องนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยใน list เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นมาก่อนเลยนะครับในเดือนมกรานะ หลายๆคนก็จะเห็นผมโพสต์นะครับ ก็เรือนแรกนะครับ เปิดหัวมานี่ก็เจ็บหนักเลยนะครับ นั่นก็คือ Vacheron Constantin Oversea ตัว Rose Gold นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัว Rose Gold หน้าขาวนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้นะ ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาตัวสีนี้นะครับ คือผมก็อยากได้ตัว steel อ่ะหน้าน้ำเงินเหมือนกับที่เพื่อนๆหลายๆคนชอบอ่ะนะครับ แต่เผอิญนะฮะตัว steel เนี่ยราคาป้ายมันประมาณสัก เจ็ดแปด แสนอะแต่เขาขายกันประมาณล้านสี่นะครับ คือราคาเนี่ยเขามีการเบิ้ลมาเท่าตัวเลยนะ ซึ่งผมเองเนี่ยผมมีการตั้งปณิธานนะครับ เหมือนแบบมีการปฏิญาณไว้ว่าจะพยายามนะไม่ซื้อนาฬิกาที่บวกมาจากป้ายเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณสัก สามแสน บาทเนี่ยถ้าเกินกว่านี้นี่ผมจะแบบไม่อยากซื้อละนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว steel หน้าน้ำเงินเนี่ยก็ถือว่าตกเกณฑ์ไปนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะเนี่ยไปเจอเรือนหนึ่งพอดีนะครับ ก็คือเรือนที่ผมซื้อมานี่แหละนะครับ คือราคาป้ายเนี่ยมันบวกขึ้นมาแบบไม่เกิน ห้าหมื่น นะ คือจากราคาช็อปอะดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ซื้อได้แบบมากๆเลยนะครับ ก็เลยรีบตัดสินใจเนี่ยไปซื้ออย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนั้นแหละก็เลยกลายเป็นการเปิดปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแบบค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อยนะครับ คือเปิดมาเรือนแรกก็แบบหนักมากๆแล้วนะครับ ต้นปีเลย ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยอีกไม่นานนะ ผมก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมงานของทาง Carl F. Bucherer นะครับคือเขาก็เชิญแบบเป็นสื่อนั่นแหละนะครับ ไปนั่งดูนาฬิการุ่นใหม่ของเขานะครับ แล้วก็มีทางแบรนด์เนี่ยมาแนะนำนาฬิการุ่นต่างๆนะ ทีแรกเอาจริงๆผมเนี่ยยังไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าของนาฬิกายี่ห้อนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบยังไม่ได้อินมากนะ แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันถูกชะตาผมมากอะ แต่พอวันนั้นเนี่ยที่แบบได้ไปลองนั่งจับๆดูนะครับ ก็มีเรือนหนึ่งที่แบบผมจับแล้วแบบผมวางไม่ลงเลยอะ อย่างที่ผมเล่าไปในรีวิวเลยนะครับ เป็นเรือนที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาเพ้อที่บ้านได้แบบเป็นหลายคืนเลยนะครับ นั่นก็คือ Carl F. Bucherer Manero นั่นเองนะครับ ตัวหน้าสีน้ำเงินนะแวววาวสวยงามมากๆนะครับ ใครที่เห็นรีวิวเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าหน้าปัดนี่คือแบบเทพจัดจริงๆอ่ะอยากให้เพื่อนๆลองไปดูรีวิวมากๆนะครับ อันนั้นเนี่ยก็เป็นเรือนที่แบบค่อนข้างมีราคาเนี่ยเรือนที่สองในปีนี้นะครับที่ซื้อมานะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เว้นช่วงไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็สองเรือนแรกในราคารวมกันก็แบบปาไปล้านห้าล้านหกแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยเว้นช่วงซะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มไปศึกษาแบรนด์ Cartier นะครับ ก็รู้สึกว่าเออเราซื้อนาฬิกามาตั้งนานแล้วเรายังไม่เคยแฉลบไป Cartier สักทีนะครับ เดินผ่านหน้าร้านส่องชะโงกดูกระจกเขาก็บ่อยนะครับ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่หาข้อมูลเนี่ยก็ได้ไปรู้ว่า Cartier เนี่ยจะมีการปรับราคาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามีแบบเหตุผลนะให้เราซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็คุยกับแฟนอะไรเรียบร้อยนะฮะตกลงกันเรียบร้อยเลยนะว่าเดี๋ยวซื้อสองเรือนนะครับ ของผมเรือนหนึ่งของภรรยาผมเนี่ยอีกเรือนหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ซื้อสองเรือนเลยนะครับ นั่นก็คือตัว Santos แล้วก็ตัวแทงนั่นเองนะครับ ซึ่ง Cartier เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่มันแบบมันยูนิเซ็กมากนะครับ อย่างตัว Santos เนี่ยผมก็ใส่ได้นะ ผมใส่บ่อยด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเนี่ยเอาไปใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าตัวแท้งเนี่ยผมก็ใส่ได้นะ ถ้าเกิดอยากได้ feeling แบบ dress dress หรือว่านาฬิกาเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็แฟนเนี่ยชอบมากเลยนะตัวแท้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเข้าวงการ Cartier ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อินมากเลย ตอนนี้ไปสั่งซื้อสายหนังไปสั่งตัดสายมาแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูได้นะว่ามันจะจบตรงไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกสองเรือนนะที่ซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับ ต่อจากตัว วี ซี แล้วก็ตัว Carl F. Bucherer นะครับ ตอนนี้หลักๆอ่ะสี่เรือนละนะครับที่ราคามันเกินแสนนะ ซึ่งจริงๆตอนที่มีสี่เรือนนี้นะครับมีเรือนย่อยอีกแบบราคาหลักหมื่นอีกเพียบเลยนะครับ อันนั้นก็ไปดูรีวิวกันได้นะว่าผมรีวิวตัวไหนไปบ้างนะครับ ถัดมาจาก Cartier Tank นะครับ ก็มาถึงจุดหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเออผมแบบ ไม่มี Omega Speedmaster สักทีนะครับ คือหมายถึงตัวที่มันเป็น Moon Watch นะครับ ตัวที่เคยมีเนี่ยก็จะเป็น First Omega in Space ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่เล็งๆไว้แล้วก็เคยทำ wish list ไว้เนี่ยตัว S White นะครับ ตัว Caliber สามสองหนึ่ง ก็ดูแล้วทรงน่าจะได้ยากมากนะครับ ไม่รู้จะต้องรอนานแค่ไหนนะ ลงชื่อไปก็เกินครึ่งปีแล้วนะครับ ทำย่งทำยอดไปนิดหน่อยอ่ะ คือผมก็สารภาพว่าผมก็ไม่ได้มียอดเยอะนะครับ ก็ซื้อกับช็อป Omega แค่สองเรือนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คงสู้คนที่มียอดเนี่ยหลักหลายๆล้านไม่ได้นะ ก็เลยแบบทำใจไว้ประมาณนึงละนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลยไปซื้อตัว Speedmaster Moonwatch มานะครับ ตัวกระจก Hesalite คือต้องบอกว่าเรือนนี้ไม่ได้ซื้อช็อปด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นคนเนี่ยมาโพสต์ขายนะในกลุ่มนะครับ กลุ่มบน Facebook นะ ราคาค่อนข้างโอเคเลย ก็เลยแบบอ่ะซื้อมาลองใช้ดูนะครับ อยากจะรู้ว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับ แบบได้ใช้สักทีนะครับ สุดท้ายก็ซื้อตัว สามแปดหกหนึ่ง มานะครับ เป็นตัวหน้าปัด Hesalite นั่นเองนะตัวนี้ก็ถือว่า enjoy นะ ถือว่าในการใช้งานจริงก็สวยเลยแหละ สายแบบดีนะครับ สายใส่ใช้งานง่ายนะครับ มีกัดกัดแขนผมนิดหน่อยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โอเคเลยอ่ะ ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่แบบเป็นตำนานของนาฬิกาจริงๆ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยเขาก็มีกันนะครับ ก็ในที่สุดก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ Moonwatch สักทีนะครับ รอมานานมากๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ซื้อมาในกลางปีนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้หลังจากช่วง Omega เนี่ยนาฬิกาเข้ามาแบบเต็มไปหมดเลยผมยังงงเลยว่าทำไมมันมาเร็วขนาดนี้นะครับคือด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะเรือนถัดมาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เงินผมนะอันนี้เงินแฟนนะครับก็คือตัว Rolex Yacht Master นะครับรุ่น สามสิบเจ็ด มิลอันนี้ต้องเล่าอย่างนี้นะครับคือผมอะบ้านผมจะอยู่ใกล้ๆร้านนาฬิการ้านหนึ่งชื่อว่าร้าน High Watch นะครับซึ่งแบบใกล้เลยแหละเดินไปได้เลยนะครับจากบ้านผมไปที่ร้านอะซึ่งปกติผมก็จะมีการไปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะนะครับไปซื้อของเข้าบ้านแล้วก็จะเดินผ่านร้านเขาเนี่ยทุกครั้งเลยนะครับก็เห็นหน้าค่าตากันทักทายกันรู้จักกันประมาณนึงละนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยกำลังเดินผ่านพอดีนะเห็นร้านเขาอะกำลังถ่ายรูปนาฬิการุ่นนี้อยู่ก็คือประมาณว่ากำลังถ่ายรูปไว้เพื่อเตรียมโพสต์ขายนะครับผมเห็นปั๊บเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยรุ่นที่แบบเราอยากได้พอดีเลยก็เลยแบบเลี้ยวเข้าไปดูเลยนะครับแล้วก็ขอมาดูนิดนึงพอแฟนมาเห็นนะครับแฟนอยากได้นะครับแฟนชอบกลายเป็นว่าผมไม่ได้ซื้อนะแฟนอยากได้แล้วก็แฟนซื้อเองไปเลยนะครับผมก็โอ้โอเคนะครับก็เป็นนาฬิกาไซส์ที่ผมใส่ได้อยู่แล้วนะแล้วก็แฟนก็ชอบด้วยก็ win-win เลยนะครับก็เรียกว่าเรือนนี้ผมไม่ต้องออกตังค์ซื้อเองนะครับโชคดีมากเลยที่แฟนชอบนะครับแล้วก็แฟนซื้อมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นตัว Yacht Master สามสิบเจ็ด มิลหน้าสีเงินเงินนะครับสวยมากนะตัวนี้คือสีสันนี่คือแบบมาคุมโทนเงินเงินผู้ดีผู้ดีเลยนะครับเดี๋ยวยังไงรอดูรีวิวกันได้นะครับ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยหลังจากที่ซื้อยอชเข้ามาไม่นานเนี่ยนะครับก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเออใน wish list ของเราอะที่เราเคยทำไว้อะมันได้แค่ตัว วี ซี อะ Vacheron Constantin อย่างเดียวเลยนะครับตัวอื่นนี่ยังไม่ได้เลยนะแล้วก็กำลังจะเข้าสู่กลางปีแล้วอะผมก็ต้องแบบมันต้องหาสักตัวหนึ่งอะที่มันอยู่ใน list เนี้ยเพื่อให้มันแบบมีความคืบหน้าบ้างนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าอะยังไงเราก็ต้องเริ่มมองพวก Rolex Daytona ละนะครับแต่อย่างที่ผมตั้งปณิธานไว้อะ Daytona พวกหน้าช็อกโกแลตที่อยากได้จริงๆอะราคาเขาตั้งกันแบบล้านแปดล้านเก้าสองล้านแบบนี้นะครับคือราคาป้ายจริงๆมันประมาณล้านเดียวนะครับล้านเศษๆอะบวกไปอีกประมาณล้านหนึ่งอ่ะผมทำใจไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เลยลองไปดูนะว่ามันมีตัวไหนที่โอเคมันสวยแบบดูดีเหมือนกันแล้วก็ผมชอบใกล้ๆกันบ้างเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรุ่นที่เป็นหน้าปัดไอวอรี่นะครับหรือว่ารุ่นนี้นั่นเองนะที่ใส่ถ่ายรีวิวอยู่นะครับก็จริงๆเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมแอบชอบมานานแล้วเหมือนกันนะถึงแม้ว่าอาจจะชอบไม่เท่าหน้าตัวช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบตัวหน้าขาวอ่ะมันดูนวลดูผู้ดีมากๆนะแล้วก็ feeling มันจะแบบอารมณ์คล้ายๆกับตัว วี ซี อ่ะที่แบบหน้าขาวๆนวลๆดูแบบเป็นคุณหนูนิดนึงนะครับสุดท้ายมองไปมองมาก็เออสวยเลยนะครับแล้วก็จริงๆผมซื้อมาเนี่ยเป็นสายหนังนะครับสายหนังจระเข้นะปีเก่าๆหน่อยผมก็ไปสั่งสายยางเพิ่มเติมนะครับพอใส่ปั๊บเนี่ยก็ดูเป็นนาฬิกาปีใหม่ๆขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเก็บรักษาดีมากนะครับสภาพออกมาดูดีสุดๆเลยนะครับก็สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจซื้อมาใส่ใช้งานเนี่ยถือว่าถูกใจมากนะครับทำให้ก็ถือว่าเป็นการเช็คอีกหนึ่ง list นะครับในรายการที่แบบผมตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยได้อีกหนึ่งเรือนแล้วนะครับนั่นก็คือ Rolex Daytona เรือนนี้นั่นเองนะครับสวยงามมากนะเดี๋ยวยังไง รอชมรีวิวกันได้นะครับ เรือนต่อไปนะครับที่ได้มาโดยบังเอิญเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ไอ ดับเบิลยู ซี Pilot Automatic สามสิบหก นั่นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไอ ดับเบิลยู ซี อ่ะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ผมเล็งมานานเหมือนกันนะครับ คือยังไงก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงได้ซื้ออ่ะ แต่แบบไม่รู้ว่าจังหวะมันจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็มันจะเจอเรือนที่ถูกใจอันไหนบ้างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ ดับเบิลยู ซี อ่ะมันเป็นนาฬิกาที่มันใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ไซส์มันแบบ สี่สิบสอง มิล สี่สิบสี่ มิลอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมข้อมือเล็กๆอ่ะจะใส่นาฬิกาแบบนั้นอ่ะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาก็แสน up นะครับ กลัวซื้อมาแล้วแบบเราไม่ได้ใส่บ่อยมันจะเสียดายอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีนะครับ แต่บังเอิญนะไปเจอมาเรือนหนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดับเบิลยู ซี หน้าตาเรียบๆเลย หน้าสีน้ำเงินแบบสเปคผมที่แบบผมชอบเลยอ่ะ ในไซส์ สามสิบหก มิลนะครับ คือแบบพอเห็นปั๊บเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อเราป่ะเนี่ยนะครับ คือรีบไปดูตัวจริงเลยนะครับ พอเอาขึ้นข้อทาบขึ้นมาเท่านั้นแหละนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ คือโอเครับเลยนะครับ ซื้อกลับบ้านโดยด่วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ได้มาแบบงงๆนะ คือเห็นปั๊บเนี่ยภายในวันเดียวอะไปรับเลยแล้วก็เอากลับบ้านมาเลยนะครับ จบภายในหนึ่งวันนะ ไม่กี่นาทีเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งพอได้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบจริงนะ คือ ไอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ว่าคุณภาพนะครับ feeling เวลาอยู่บนข้อนะ หน้าตาทุกอย่างดูเรียบร้อยดูผู้ดีมากๆนะครับ ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องลองดูรุ่นอื่นๆของเขาอะมากขึ้นกว่านี้แล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เริ่มต้นละนะครับ เริ่มนับหนึ่งละ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็เป็นตัว Oris Pro Pilot X นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยรีวิวไปแบบที่ยืมเข้ามานะครับ คือทางแบรนด์เนี่ยส่งมาสามสีให้ผมลองรีวิวนะ มีหน้าแซลมอน หน้าเทา หน้าน้ำเงินนะครับ รีวิวไปรีวิวมานะครับ ของเข้านะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ไปโดนเจ้าตัว Pro Pilot X หน้าแซลมอนมาจนได้นะครับ ก็เป็นเรือนหนึ่งที่จริงๆผมชอบมาตั้งแต่ตัวที่แบบเป็น caliber เป็น skeleton แล้วอะแต่อันนั้นอะไซส์มันใหญ่ไปนิดนึง สี่สิบสี่ มิลนะครับ ผมใส่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดรุ่นนั้นเนี่ยไซส์ประมาณสัก สี่สิบ มิลเนี่ยซื้อไปละนะครับ ราคา สองสาม แสนเนี่ยผมสู้ตายเลย แต่พอมันใหญ่เกินปั๊บเนี่ยแล้วก็ราคาเกินแสนด้วยเนี่ยก็อย่างที่บอกอะผมก็จะกลัวนิดนึงนะว่ากลัวซื้อมาแล้วแบบไม่ได้ใส่นะครับ นาฬิการาคามันก็ไม่ได้แบบถูกๆเท่าไหร่นะครับ แต่พอเขาออกตัว Pro Pilot X มาเนี่ยไซส์ สามสิบเก้า มิลนะก็จบเลยนะครับ เรือนที่ใฝ่ฝันในทรงเคสที่ชื่นชอบนะก็มาให้ซื้อจนได้นะครับ แล้วก็หน้าปัดแซลมอนเนี่ยเป็นหน้าปัดที่สีแบบมันจี๊ดมากอ่ะ คือผมไม่เคยมีนาฬิกาสีนี้เลยนะครับ ทีแรกก็ลังเลนะว่า เอ๊ะ เราจะไปทางแซลมอนดีไหมนะ แต่สุดท้ายแล้วปั๊บเนี่ย ไหนๆจะมาทางนี้แล้วก็เอาให้สุดไปเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยสีแซลมอนมันก็เป็นสีที่ฮิตที่สุดด้วยนะ ตอนนี้ของก็เริ่มขาดตลาดกันแล้วนะครับ ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปดูตัวจริงนะ ลองไปจับๆดูนะ มันแบบดีงามมากจริงๆนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายที่กำลังจะเข้ามานะครับ ในวันที่อัดคลิปนี้ยังไม่ได้ของนะ แต่ว่าไม่เกินสิ้นเดือนหกเนี่ยผมน่าจะได้ไปรับแล้วนะครับ เพราะว่าจองอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ Maurice Lacroix Icon Skeleton นั่นเองนะครับ จริงๆเรือนนี้เนี่ยได้จับมาเป็นเดือนละนะครับ ได้จับมา สามสี่ รอบแล้วอะทั้งงานเปิดตัววันแรกนะครับ แล้วก็งานเปิดตัวในห้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปจับมาหลายครั้งมากๆอ่ะ ซึ่งเป็นเรือนหนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่าจะทำให้แบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ย ขึ้นหิ้งแล้วก็ติดลมบนไปอีกพักใหญ่ๆเลยนะครับจากเรือนนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นนาฬิกา skeleton ที่หน้าตาดูดีมากนะครับแล้วก็ Maurice Lacroix Aikon เนี่ย finishing หรือว่าการขัดเงาทุกอย่างเขาอ่ะมันดีมากๆอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดใครได้ลองจับตัวไอคอนปกติเนี่ยก็จะรู้นะว่าแบบทุกอย่างมันดีมากนะครับเรื่องการสวมใส่เรื่อง sizing ต่างๆนานานะและยิ่งเรือนนี้เป็น skeleton บนหน้าปัด สามสิบเก้า มิลด้วยนะครับแล้วก็กลไก skeleton ด้านในเนี่ยเขาก็แบบมีการไป custom มานะคือตัวเครื่องเนี่ยเป็น third party นะครับไม่ได้เป็น in-house นะแต่ว่ามีการ custom เพื่อกับเรือนนี้โดยเฉพาะนะครับดังนั้นเนี่ยตัวกลไกหน้าตามันก็จะไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่นด้วยนะครับซึ่งดูดีสุดๆนะครับอันนี้ยังไงรอชมรีวิวได้เลยนะครับว่าเด็ดขนาดไหนนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่ผมเนี่ยโดนมานะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับเอาแค่แบบที่มันเกินแสนนะครับซึ่งถ้าเกิดให้ลองนับดูนะนี่ก็กี่เรือนแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเรือนพอดีเลยนะครับที่แบบราคามันค่อนข้างจะแพงๆหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดให้รวมเรือนหลักหมื่นด้วยเนี่ยจริงๆก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายังไงผมต้องรีวิววันละคลิปอยู่แล้วนะครับก็รวมๆแล้วน่าจะมีประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเรือนได้แล้วนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับยังไงใครที่อยากจะรู้ว่ามีเรือนอะไรยังไงบ้างก็ลองไล่ตามไปดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยผมมีรีวิวอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมยังเหลือภารกิจให้ตามหานาฬิกาเนี่ยที่แบบเล็งๆไว้เนี่ยอีก สองสาม เรือนนะแต่ว่าตอนนี้เป้าหมายเริ่มมีเขวแล้วบ้างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูช่วงสิ้นปีว่าปีนี้ผมจะได้อย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะดูว่าผมตั้งเป้าอะไรไว้บ้างนะครับยังไงตามไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับการตั้งเป้าหมายห้าเรือนของผมในช่วงต้นปีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ